อันนี้เป็นสภาพ ตอนอันนี้เป็นประมาณเวลาประมาณเกือบเที่ยงนะครับ สังเกตอากาศจะค่อนข้างจะเย็นนี่เป็นไร่สับปะรด ซึ่งเหมาะกับการ พักผ่อนมากตอนกลางคืนจะอากาศเย็นนะครับ หมอกจัด ครับ
ไม่ได้หรอกมันเข้าได้
ตรงไหน
โถดเลย
ไอ้ยะเนี่ย มันเป็นกระดุมเนาะ
ต้มไว้ตรงกลางเลย
ตีกันนึง
ยังถึงไก่
วูดดี้โอริเลิฟ
จะไปใส่ยังไงสิ
นี่อันนี้ก็น่าปลูก
โอเคนะ
ทำละ20 บาทขายเป็นส่งกิโลนึง
ถือไปกว่าจะกลับบ้านกันมันก็เหี่ยวแล้วนะพี่พรุ่งนี้
ถึงว่า
อ้าวกินเข้าไปมีอะไรจะคุยป่ะ
ข้าวเยอะมาก
พรุ่งนี้กินก่อน
สดด้วย
อ่ะอันนี้ข้าวอะไรนะ
ข้าวดอยค่ะ
ข้าวดอยข้าวไร่กินข้าวดอยนะ
เอ้ยไม่ขัดขาวคุณค่าสูง
ถ้วยเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
ต้องถามก่อนว่าทริปนี้จะลงใน YouTube ว่าไงเนี่ยฮะจะตั้งชื่อเป็นชื่อเดียวไป search ดูใน YouTube เลย
โอเค
หืม
กินไปครึ่งนึงแล้ว
ทริปหน้าทริปนี้ภูทับเบิกทริปหน้าที่ไหนอะพี่โจ
อืม
อ้าว
เดี๋ยวหนู
ถ้วยนึงลืม
ช่วยหาที่
ไม่เป็นไรผมไม่เอา
ไม่เอาเหรอไม่เอา
กินกลับอย่างเดียว
ไปไหนอ่ะอย่างงี้แท็กแล้วไปไหน แท็กแล้วไปไหน
ทริปหน้าไปทะเลดีกว่า
ไม่ไป
ไปไหน
ไปทะเลทริปหน้าไปทะเล
ไปไม่ไปแล้ว